สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ผมนะครับอีกแล้วนะครับเฮียหมานะครับจากเฮียหมา Jasmine Betta Farm นะครับปลากัดเมืองหมอแคนแดนอีสานจังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็มาในคลิปสั้นๆเนาะ พอดีเดินในฟาร์มวันนี้แล้วเจอปลาป่วยนะครับค่อนข้างหลายตัวเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะก็ช่วงนี้พายุเข้าเนาะตัวนี้ปลาก็ป่วยกันเยอะนะครับ ก็เลยเกิดความคิดว่า เพื่อนๆบางคนเนี่ยปลาป่วยเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะรักษายังไง จะดูแลเขายังไงนะครับ วันนี้เนี่ย เฮียหมาเนี่ยมีทริคน้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับก็ได้อะ ในการรักษาปลาป่วยนะครับของเรานะครับ ก็ไล่ไปก่อนเลยปลาป่วยมีอะไรมั่งซึมไม่กินอาหาร นอนก้น แปะขอบอะไรพวกนี้ครับหางลีบตัวลีบฝุ่นลงอะไรอย่างนี้เอาเฉพาะปลาโตก่อนนะที่แยกฟอร์มมาแล้วนะครับ ก็ จะเฮียหมาจะมีวิธีการรักษาอย่างไรนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหม นี่เลยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ มืออยู่ใกล้ๆก็กระทืบไปเฮียหมาก่อนนะจ๊ะโอเค นี่ปลาป่วย นะครับปลาป่วยเขาก็จะนอนซึมอยู่ก้นนะครับ อาหารก็ไม่กินหายใจเร็ว ตัวนี้น่าจะโดนปรสิตอะไรสักอย่างเข้าไป ไหนเรามาดูซิ ตัวลีบหางลีบด้วยนะครับมีไอ้ข้าวโพดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เฮียหมาเนี่ยมีวิธีรักษาปลาป่วยกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์แล้วก็ วิธีการทำกันเลยนะครับ ไปเลยไหม ไปเลยเหรอ ไหนทำท่าไปยังไง <laughs> โอเคไป โอเคครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ เพื่อรักษาปลาป่วยนะครับ ก็จะมีถังน้ำนะครับ ใส่น้ำ10 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ของเฮียหมาที่ เขาเรียกอะไรปรับปรุงมาใช้นะครับคนอื่นเขาก็จะใช้เป็นน้ำ66 ลิตร ยาเหลือง อันนี้คือที่เขาเรียกอะไร ที่ได้รับคำแนะนำมาเนาะแต่ว่าเฮียหมาเนี่ยไม่มีถัง66 ลิตรนะครับก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นถัง น้ำอย่างนี้ใส่น้ำ10 ลิตรนะครับ10 ลิตรแล้วก็มีเกลือนะครับเกลือสมุทรนะครับแล้วก็นี่เลยพระเอกของเรานะครับก็จะเป็น ยาเหลืองญี่ปุ่นนะครับยาเหลืองญี่ปุ่นนะครับซื้อได้กับหมอฟุกมาเบิ้ลๆนะครับ หมอฟุกของแท้ต้องส่งสีเสียดไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่านะครับ ก็ ซื้อเป็นซองมาอย่างนี้นะกับหมอนะ สอบถามได้เดี๋ยวเฮียหมาขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็น้ำ10 ลิตรนะครับ ใส่เกลือก่อนใส่เกลือก่อน เฮียหมาก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือนะครับเกลือสมุทร2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับที่ให้มาใช้นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ยาเหลืองนะครับ ใช้ในปริมาณแค่ไหน ประมาณปลายช้อน ไอเนี้ยปลายช้อนคนกาแฟเซเว่นนะครับ ก็ไปจิกจิกเซเว่นได้นะครับตรงนี้ ก็ใช้ไม่เยอะใช้นิดเดียวน้ำ10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวที่มาขอตวงก่อนก็จะใช้แค่นี้ แค่นี้จริงๆนะครับใช้แค่นี้จริงๆเหลืองไหม โคตรเหลืองเลยครับบอกเลย ยาเหลืองของแท้ใส่ไปแค่นี้แหละ แล้วก็ เอาแถมให้อีกนิดนึง แถมอีกนิดนึง เนี่ยเห็นไหมสีเริ่มออกแล้วสีเริ่มมาแล้ว มันเหลืองแล้วค่ะใช่ครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคเฮียหมาเนี่ย ก็จะเอาถังน้ำเนี่ย นะครับ ไปเป่าออกซิเจนถอยออกหน่อยค่ะคนสวย ไปเป่าออกนะครับ ทิ้งไว้ นะครับ ก็เดี๋ยว เฮียหมาขออนุญาตต่อสายออกซิเจนแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้สายออกนะครับ หัวที่ใช้กันเนี่ยครับ จนเหลืองไปตามสียาเหลืองแล้วเราก็จะเป่าออกทิ้งไว้นะครับประมาณสัก3 ชั่วโมง
พ่อเอาเด็กไปทำอะไรล่ะคะ
นะครับก็จะเริ่มใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บนึง ป้าบเข้าให้ เป่าทิ้งไว้ประมาณสัก 1-3 ชั่วโมงนะครับสูตรนี้ ใช้ส่งปลาก็ได้ใช้รักษาปลาก็ได้นะครับก็เนี่ยครับเห็นไหม น้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นเหลืองๆเพราะว่าปลาเขาป่วยเฮียหมาก็จะ อันนี้เขาดีขึ้นแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำร้อยแล้วก็ยังใส่ยาเหลืองลงไปนิดนึงนะครับก็ตักน้ำจากในนี้ไปใส่ในโน้นผสมกัน นะครับส่วนปลาที่ป่วยหนักๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮียหมาจะทำยังไง เมียไอ้ข้าวโพดเนี่ยมันป่วยค่อนข้าง เขาเรียกอะไรค่อนข้างหนักแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮียหมาจะทำยังไงนะครับไปกันเลยครับก็หลังจากที่เราเนี่ยเป่ายาเหลืองนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการนะครับ รักษาปลานะครับก็เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือถุงแพ็คปลานะครับ 4x12 1 ใบนะครับ แล้วก็เราก็จะเอา น้ำยาเหลืองที่เราทำมานะครับ ก็ใส่เหมือนแพ็คปลานี่แหละนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับน้ำยาเหลืองนะครับแล้วเราก็ ตักปลา นะครับ มาใส่ในถุงนะครับ ใส่ในถุง มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะครับ ทำเหมือนส่งปลาเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วน ที่ว่าทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เพื่อ เป็นการรักษาปลาก่อนอันดับแรกก็คือ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ใจดีนะครับ การที่เราเอาใส่โหลไว้ใส่แก้วไว้ใส่ถังไว้แล้วก็ใส่ยาเหลืองด้วยนะครับเราก็จะเป็นประเภทที่ชอบว่า โอ้มันดีขึ้นหรือยังนะไหนลองหยอดอาหารสิ นะครับสาเหตุหลักๆของการใส่ถุงแบบนี้ไว้นั่นก็คือนะครับ งดอาหารปลานะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เวลาปลาป่วยครับระบบลำไส้เขาจะมีปัญหาจะไม่ทำงาน นะครับพอเขาป่วยเนี่ยถ้าสมมุติว่าบางตัวเนี่ยกินอาหารเข้าไปเนี่ย ผลเสียล้วนๆเลยนะอาหารไม่ย่อยบ้างติดเชื้อบ้างเกล็ดพองบ้างเป็นท้องมารบ้างนู่นนี่บาบาบาสุดท้ายก็คือตายนะครับ การที่เรามัดไว้อย่างเงี้ย หนึ่งเลยป้องกันการให้อาหารจากเราเองนี่แหละตัวนี้ มัดไว้เสร็จแล้วทำยังไงนะครับ เอาวางไว้กับพื้นนะครับในที่ร่มนะครับ อุณหภูมิปกตินะครับในที่ชื้นๆหน่อยก็ได้อย่างพวกตามพื้นเนี่ยเฮียหมาก็จะวางไว้อยู่ตามพื้นทั่วไปนะครับตรงพื้นที่เฮียหมาเลี้ยงปลาซึ่งแดดมันส่องไม่ค่อยถึงก็คือปลาเราจะไม่ร้อนนะครับถ้าน้ำร้อนนี่ตายเลยนะในถุงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รักษาอุณหภูมิเขานิดนึงนะครับผ่านไปสัก1วัน2วันนะครับเราก็มาเช็คทุกวันนั่นแหละนะครับก็ถ้า ผ่านไปสัก3วันนะครับถ้าอาการดีขึ้นเราก็ทำการแกะเขาออกจากถุงแล้วก็เอาใส่โหลใส่ในที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับก็ยังใส่ยาเหลืองอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่มระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็ยังงดอาหารจนกว่าเขาจะสมบูรณ์ก่อนนะครับจะแข็งแรงจนเรามั่นใจว่าเขาหายแล้วแหละอ่ะพูดง่ายๆเอาประมาณนี้เนาะ ส่วนอาการปลาป่วยนะครับเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากเชื้อโรคในน้ำนะครับเชื้อโรคที่มาจากอาหารนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันบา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 นู่นนั่นนี่นะครับอาการป่วยก็อย่างที่บอกก็คือเขาจะซึมนะครับปลาซึมปลาป่วยนอนอยู่ก้นถังนะครับกระพริบเหงือกเร็วๆนะครับนั่นคือเขาเหนื่อยพูดง่ายๆเขาใช้แรงเยอะนะครับไม่กินอาหารไม่คลึกครื้นนะครับพวกนี้สามารถจับแช่ยาเหลืองได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวอีก3วันนะเราจะมาตามผลจริงๆเฮียหมาตามผลทุกวันแหละ1วัน2วันอย่างเงี้ยดูทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไว้ในถุงเนี้ยแล้วเราทิ้งไว้เนี่ย1-2 วันน้ำเริ่มมี เขาเรียกอะไรอาการขุ่นเนี่ยก็ให้ทำการเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็มัดปากถุงไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันนะครับก็ส่วนใหญ่หายไหมก็ 60-70% 70-80% ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนมากหายนะครับถ้าเราเจอเขาเร็ว เรารักษาเขาเร็วนะครับปลาของเราก็จะอยู่กับเราไปนานๆแข็งแรงมีสุขภาพดีนะครับก็วันนี้เราเลี้ยงเขาดีนะครับวันหน้าเขาจะเลี้ยงเราคืนนะครับฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับตัวนี้เราดูแลเขานะครับวันหนึ่งเขาจะดูแลเราคืนนะครับก็ สรุปท้ายคลิปแล้วกันเนาะสรุปแล้วก็คืองดมัดปากถุงไว้เงี้ยก็คือเพื่องดอาหารนะครับเพราะว่าเราเนี่ย หยอดแน่นอน 100% โอ๊ยนิดนึงนะลองดูซิมันกินได้ไหม หยอดจุ๊บนิดนึงเรียบร้อยเลยเขาไม่กินนี่คือน้ำเสียเลยนะครับตัวนี้ สร้างแบคทีเรียเพิ่มเข้าไปอีกบุ้มนั่นนี่บาบาบาป่วยหนักกว่าเดิมนะครับก็มัดปากถุงระวังไว้กับพื้นอย่างนี้นะครับคอยสังเกตอาการเขายังไงก็ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกพายุเข้าปลาก็จะ มีอาการป่วยเยอะก็ดูแลปลาของท่านดีๆด้วยละกันนะครับยังไงก็นะครับก่อนจากกันวันนี้นี่ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กระทืบไปเฮียหมาหน่อยนะจ้ามืออยู่ใกล้ๆสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า
ถ้าดูแล้วชอบใจ ชอบใจนะครับ ปุ่ม Subscribe นะครับ กดติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกระทืบให้เฮียหมาหน่อยนะครับผม